เช่นเคยครับวันนี้ Who's at the door EP สอง ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง กลับไปดูกันด้วย แต่ถ้าใครดูแล้ว และพร้อมจะดู part สองแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเราไปรับชมในคลิปกันได้เลยครับผม ไป ฮะ หัวของฉันปวดมาก ฉันจำได้ชัดเจนว่าถูกตีจากข้างหลัง หรือมันจะเป็นภาพหลอนอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน ฮะ แต่ทำไมเราถึงโดนกลับมาและไอ้เสียงหมอที่มันพูดอะ เหมือนหมอเมื่อกี้มันจะพยายามบอกให้เราเนี่ย กลับมานะ ไม่ให้เราออกไปข้างนอก ถ้าหมออยากให้เราหายทำไมหมอถึงอยากให้เรากลับมาข้างในวะ ว่าแปลกๆว่ะ เชี่ยแต่เริ่มวิ่งได้ว่ะ ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โอ้ยเชี่ยรอบนี้หนัก น่าแต่มันเริ่มวิ่งได้แล้วว่ะชิบหายแล้วผมว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลย เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งได้แล้วไอ้เหี้ยกูว่ากูต้องหนีอะไรสักอย่างแล้ว ผมไม่ต้องหนีอะไรใช่ไหมเนี่ย เชี่ยวิ่งได้อย่างเงี้ยน่ากลัวทุกคน ผมไม่รู้ว่าจุดจบของเกมมันต้องไปจบที่ไหนอะ ไม่เคยเล่นด้วยเดะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย จากข้างหลัง จากข้างหลังกูแดกเลยเมื่อกี้ ไอ้ที่เมื่อกี้เป็นภาพจากข้างหลังทุกคน เฮีย อืมเฮ้ยอะไรเข้าปากอะ เชี่ยแต่เมื่อกี้มีคนอยู่ในบ้าน เห็นกับตา กูเห็นสองตาเลยเมื่อกี้ มึงเข้ามาได้ยังไงอะ เฮีย แต่กูเริ่มไม่สนุกกับมึงแล้วนะ ไอเกมเหี้ย เอ้า เชี่ยกับมอนที่หนึ่งแสดงว่าไอ้ข้างนอกเมื่อกี้คนปกติแน่เลย ขนลุกขนลุกเป็นหนังไก่เลยดูดิ เฮีย ไม่มีอะไร ข้างหลังกูได้ยินกูได้ยินมึงมาจากข้างหลังห้องครัว โอ้ shit Oh my god อุ้ยหัวตุ๊กตาทุกคนหัวตุ๊กตา เกิดอะไรขึ้นกับโบ ทำไมเธอยังวนเวียนอยู่ในหัวของฉัน อย่าบอกนะนี่คือโบอะ โอ้อะไรนักหนาวะไปไปเกิดไปเกิดกันสักทีวะ โอ้ โอ้ยข้างหน้านี่หนักใช้ได้แล้วกูแดกยาดีกว่า วันที่สาม อยู่ยังต้องเจออะไรอีกไหมเนี่ย ครั้งนี้ฉันรู้สึก ฉันรู้สึกเรื่องโบลิมากกว่านี้ได้จริงเหรอเกิดอะไรขึ้นกับเธอ คืออะไรวะทุกคน My gosh แล้วทำไมชี้ไปทางนั้นนะ ปิดปิดไม่คุย เปิดมาหายไม่หายด้วยไอ้เหี้ย ทำไมชี้ไปทางนั้นอะ ชี้ไปไหนห้องครัวเหรอ ไม่น่าใช่เว้ย ชี้ไปไหนอะ โอ้ my gosh โอ้ my gosh แล้วกดชิปได้ด้วย my god ว่ามึงไม่ปกติแล้วทำไมชี้มาห้องนี้ โอ้
Where am I?
ที่นี่ที่ไหน
Excuse me, doctor.
ขอโทษนะครับหมอ
Someone, please.
มีมีมีใครอยู่ไหม
Ah,
อ่าเธอตื่นแล้ว
you're awake.
What is it?
เร็วกว่าที่คิดไว้เนี่ย
Sooner than expected.
นี่มัน อะไรทำไม
Why am I tied up?
ทำไมฉันถูกมัดไว้
Untie me! Right now!
ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
I can't do that.
ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
You're about to become
เธอกำลังจะกลายเป็น บางสิ่งที่พิเศษกว่าเดิม
something more special. Of course, you're already beautiful enough.
แน่นอนว่าคุณสวย เพียงพออยู่แล้ว
Yet beneath the surface, I believe a truly perfect form lies hidden.
แต่ลึกลงไป ฉันหวังว่ายังจะมีความ สมบูรณ์แบบที่ ซ่อนอยู่
You'll become so beautiful,
เธอจะ สวย
even your reflection won't recognize you.
Don't!
อย่าขยับ
Don't move.
แต่ผิวสวยของเธอจะเสียหาย
You'll mess up that flawless skin. If you keep moving,
ถ้าเธอยังดิ้น อยู่
you might not turn out as pretty.
เธออาจจะไม่ได้ออกมาสวยอย่างที่คาดหวังไว้ ความเจ็บปวดที่เธอยังต้องเจออยู่ยังวนอยู่ในหัวของฉัน มันยังคงสดใหม่ในความทรงจำ โอ้ ว้าว ตอนนี้ผมเริ่มประติดประต่อเรื่องราวได้แล้วนะ
ต่อไปนี้เป็นรายงานข่าวด่วนจากครั้งก่อน ตอนนี้เราได้รับคำให้การจากเหยื่อที่ถูกทำหัตถกรรมผิดกฎหมายในสถานที่ลึกลับ และตำรวจได้มีการออกมาแถลงการว่าจะทุ่มเทกำลังทั้งหมดเพื่อที่จะจับกุมผู้ร้ายให้ได้เร็วที่สุด เพราะคำให้การของเหยื่อบางคนนั้นกล่าวกันไปในทิศทางเดียวกันว่าตอนนี้ผู้ร้ายอาจจะกำลังกักขังคนไว้บางส่วนเพื่อที่จะทำการทรมานต่อไป ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อไหร่เราจะกลับมารายงานข่าวให้ทราบ
หรือว่าฉันกำลังถูกกักขังเหมือนคนพวกนั้นในข่าว My gosh นี่ไม่ปกติแล้ว นี่มันไม่ปกติแล้ว เชี่ย ทำไมมันวันที่หนึ่งวะ เมื่อกี้มันไม่ปกติ เอ้ยมันปกติเหรอ เสียงอะไร อย่าออกมาอย่างนี้สิ อย่าออกมาอย่างนี้สิ เหงื่อกูไหลทั้งตัวแล้วเนี่ย สวัสดีครับ ใครอะ ใคร พี่เป็นใครอะพี่หันมองผมด้วย ปิด สวัสดีครับ ใครครับพี่ เอาเลยแล้วกัน พี่ไม่ทำอะไรกูด้วยอะ แล้วพี่อย่ามองอย่างนั้นดิ สวัสดีครับ ครับพี่ครับ ใครครับ ครับพี่กูแดก โอ้โห เมื่อกี้ถ้ามึงเรียกสถานการณ์เมื่อกี้นะว่าปกติที่มึงฆ่ากูได้เลย อุ้ย หัวตุ๊กตา คุณเห็นลูกสาวของฉันไหม ตุ๊กตานี้ใบหน้าคุ้นมาก ไม่เหมือนกับคนที่เอายามาให้ฉันเลย ฮะ ใช่เหรอ โอ้ my god หน้าซ้อนกันด้วย ไอ้เหี้ยดีกว่ากู อ่าวันที่สี่ เชี่ยเหงื่อไหลตักซกซกซกเลย เหงื่อไหลซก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 เลย เอาจริงใจผมตอนนี้นี่คือไม่อยากเล่นแล้ว กำลังมากูแดกก่อนเลย กินไม่ได้ด้วย เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อน กูแดกได้แล้วใช่ไหม แดกก่อนเลย วันที่ห้า จริง โอ๊ยโอ๊ยเพิ่งเห็น ฉันจับชายที่ตามโบลีได้แล้ว เขารีบพยายามที่จะหนีไปพร้อมกับพูดคำว่าขอโทษครับ ผมคงจำผิดคน เขาชื่อทักกู เขาบอกว่าลูกสาวของเขาถูกลักพาตัวไปและหายตัวไปนานแล้ว เขาคงคิดว่าโบลีคือลูกสาวของเขา โบลีรู้เรื่องนี้ไหม หรือว่าเธอแค่กลัว โอ้ แดก ตอนนี้เหมือนเราจะเริ่มเจอเรื่องอะไรขึ้นเรื่อยๆแล้วอะทุกคน วันที่หก อีกสามวันครับ อุ๊ย ชิ้นส่วนตัว ชิ้นส่วน แต่แม่งตั้งอยู่กลางบ้านแปลกๆ กูออกไปกูเจอแน่เลย ใจดีสู้เสือครับ เล่นมาตั้งขนาดนี้แล้ว เก็บก่อนเลย มีโน้ตด้วย ปลูกผมดูไหม ลูกสาวคุณก็จะน่าจะชอบเหมือนกันนะ ฉันพูดกับชายที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่ช่วยลูกสาวไว้ไม่ได้ เมาอยู่ทุกวัน ทากูก้มหน้าด้วยความเมา ผมของเขาพลิ้วไสวในสายลม ราวกับยอมรับคำพูดของฉัน ฉันอดหัวเราะไม่ได้ ฉันไม่รู้เลยว่าทำไมถึงสนใจเรื่องนี้มากนัก ทักกูโบลิ แล้วก็บ้านหลังนี้ ทุกอย่างดูเชื่อมโยงกันไปหมด เชื่อมโยงยังไงวะเจ๊ เด็กเด็ก เห็นบ้านตัวเองเมื่อกี้นี้ไอ้เหี้ย มันเข้าตูดกูแน่แล้วเมื่อกี้ เฮ้ยตอนนี้ตุ๊กตาเราครบสองสองตัวแล้วทุกคนแต่ยังขาดตัวตัวซ้ายกับตัวขวา โอ้โอ What is this อ่ะ อันนั้นคืออะไรครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ เชื่อมันไม่ปกติอันเนี้ย มันไม่ปกติไอ้สองชิ้นเมื่อกี้ไม่ปกติ ผมมั่นใจว่าไม่ปกติแน่นอน เชื่อวันนี้น่ากลัว กูอยากนอนอยู่ในห้องนี้เลยว่ะกูไม่อยากไปไหนแล้วอะ เป็นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเอาเวลาหุ่นตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เฮ้ย มันเริ่มไม่ใช่แล้ว ผมว่าเราต้องไปกินยา วันที่เก้า ทักกูก็เป็นเหมือนเหยื่อของหมอคนนั้นด้วยเหรอ อ๋อคนนี้คือทักกู อ๋อไอหนวดหน้าห้องเราไง เหมือนว่าเขาจะนำทางเรามา ห้องนี้ทุกคน
Oh, you're awake, Taku.
โอ้เธอ ตื่นแล้วทักกู
That hair transplant surgery I mentioned earlier,
การปลูกผมที่พูดถึงก่อนหน้า นี้
I just came up with a really ingenious method.
ฉันเพิ่งได้คิดเรื่อง ที่ชาญฉลาดออกมาได้
I'm going to do it myself
เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอดูเอง
for you. Your daughter will be delighted to see this too.
ลูกสาวของเธอ ก็ดีใจที่ได้เห็นเหมือนกัน อีกไม่นาน
Soon,
เธอจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
you'll be completely transformed. Taku,
ทักกู
open your eyes.
ลืมตาสิ
The surgery went
การ ผ่าตัด เสร็จสมบูรณ์ไปอย่างแบบ
absolutely perfectly.
มาก
Now,
ตอนนี้
how about you take a look in the mirror?
ลองมองในกระจกดูสิ แม้แต่เธอ
Even you won't recognize yourself.
ก็จะจำตัวเองไม่ได้ มันคือตัวที่มาทักเราหน้าห้องนี่ทุกคนใช่ไหม
Are you the teacher from the orphanage where Bori stayed?
คุณเป็นครูจากสถาบันเลี้ยงเด็กกำพร้าที่โบริเคยอยู่
She's very sick right now.
ใช่ไหม ตอนนี้เธอป่วยหนัก
Your number was the only one written in her notebook.
เบอร์ของ คุณเป็นเบอร์เดียวที่เขียนไว้ในสมุดของเธอ
Ah, yes, that's right.
อ๋อใช่ค่ะ
How is Bori?
แล้วโบริเป็นยังไงบ้าง
Bori has been asking for you a lot.
โบริถามถึงคุณบ่อยมาก คงพึ่งพาคุณได้
She must have relied on you quite a bit.
มากทีเดียว แต่คุณถ้าแต่ถ้าคุณไม่ว่าอะไร
If you don't mind.
Yes, yes, I'll head there right away.
ค่ะค่ะ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้ วันที่หนึ่ง อ๋อเรายังเหลือเรื่องราวของไอ้เจ๊ทำไมหมอคนนั้นถึงทำหัตถกรรมที่โหดร้ายแบบนั้นเขาทำไปเพื่ออะไร อ๋อทุกคนทุกคนจำไอ้สามตัวที่มันมาทักเราหน้าประตูได้ปะอ๋อมันคือคนที่โดนไอ้หมอเปรตนั่นแม่งโดนแบบผ่าตัดหมดเลยเว้ยโอ้ยเชี่ยคนเนี้ยก็คือลูกสาวของคนคนนี้ก็คือพ่อของไอ้คนนี้ปะ อ๋อแล้วไอ้คนนึงน่าจะเป็นอ๋อไอ้นี่คือโบลิเว้ยไอ้นี่คือทักกูไอ้นี่คือทักกูและไอ้คนนึงก็น่าจะเป็นครูสอนพิเศษของไอ้เด็กคนนี้ อ๋อ
รายงานสำคัญตอนนี้ผู้ต้องสงสัยในคดีการแพทย์ผิดกฎหมายถูกจับกุมแล้ว แต่เขาได้พยายามปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และยังได้อ้างโต้แย้งกับทางเจ้าหน้าที่ว่าจิตใจของมนุษย์และความเข้มแข็งนั้นมันสามารถเอาชนะความเจ็บปวดได้ทุกรูปแบบ นอกเหนือจากนั้นเขายังได้พูดเชิดชูการทดลองมนุษย์สุดโหดในอดีตอีกด้วย และขณะนี้ตำรวจได้มีการนัดตรวจสุขภาพจิตของเขาเป็นที่เรียบร้อย
ฉันเคยคิดว่าฉันอาจจะเป็นหนึ่งในเหยื่อที่ถูกกักขัง แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันอาจจะหลุดพ้นออกมาจากความกลัวนั้นได้ มีคนมาเคาะประตูแล้วไหมทุกคน อ๋อไอ้เจนี่แหละ เดี๋ยวแดก วันที่สอง กูคงไม่เจออะไรแปลกๆอีกใช่ไหมอ่ะ อย่าเลยนะ กูเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย ตอนนี้อาการเราน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะทุกคน กูแดกดีกว่ากูแดกดีกว่ามึงมาดีๆมึงก็ได้มึงไม่ต้องมาอย่างนี้ โอ้ยพี่ทำดีๆเถอะพี่พี่ฟังก่อนพี่ทำดีๆได้ไหม โอ้มันจะมีสักวันหนึ่งที่กูออกมาแบบปกติปกติเหมือนชาวบ้านเขาได้ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรนะ เฮ้ย เดินมาแบบช้าๆอ่ะ คนเนี้ยทักกู ทักกูแต่กูไม่ทักมึงแน่ละ วันที่สี่ผมไปแบบไวๆเลยนะอันนี้ผมว่าเราต้องไปแบบไวๆแล้วเราต้องเริ่มแบบปะติดปะต่อเรื่องราวแล้วนะครับแต่ทำไมเรายังไม่เจอชิ้นส่วนของ อีกตัวละครอีกตุ๊กตาตัวหนึ่งเลย เอาแล้วกินได้ยังยังกินไม่ได้ <sighs> แต่ก่อนเลยกู เพื่อผ่านไปให้ไวที่สุดไอ้เหี้ยตอนนี้ขนกูลุกเป็นหนังไก่เลยเนี่ย วันที่ห้า อีกสี่วันทุกคน ออกไปรอบนี้เจอแน่นอนกูรับประกันไม่เจอ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเริ่มเจอชิ้นส่วนแล้ว คุณแค่อยากมีความสุข ทำไมชีวิตถึงเป็นแบบนี้ฉันแค่อยาก ตุ๊กตาแต่ละตัวเหมือนเก็บเรื่องราวที่เจ็บปวดของตัวเองไว้นี่ไงทุกคนชิ้นส่วนเริ่มมาเลยเว้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมรอบทำไมรอบนี้ไม่มีเชิงเทียนแปลกๆทำไมห้องกูเป็นอย่างนี้วะ วันที่หก เริ่มมาแล้วทุกคน แต่ทำไมมันมีตัวเด็กตัวนี้อีกตัวหนึ่งวะ รอบนี้แม่งโผล่ในบ้านตัวเองแน่เลย ไม่ใช่ใครมาไม่รู้ ทักกู แดกเลยกู วันนี้มันดูปกติจังวันที่เจ็ดโอเค โอเค อุ๊ยนี่ไงชิ้นส่วนตัว โอ้ shit โอ้ wow โอ้ my gosh ฉันคิดถึงครูคนนั้นคุณโกมุที่ฉันได้รับรู้เรื่องที่ผ่านมาของโบริแม้ว่าจะมีเรื่องราวว่าสามีของเธอล้มละลายและลูกชายสอบเข้ามหาลัยไม่ติดแต่เธอก็เป็นคนที่ยิ้มให้เด็กๆอย่างอบอุ่นเสมอทำไมเธอถึงต้องตกอยู่ในลัทธินั้นลัทธิ เหมือนตุ๊กตาในห้องนี้อาจจะติดอยู่กับสิ่งที่สูญเสียไป แต่ก่อนเลยเมื่อกี้ไม่ปกติแน่นอนในห้องกูเนี่ยไม่ปกติแน่นอนตอนนี้เราขาดอีกแค่ชิ้นส่วนเดียวคือชิ้นส่วนส่วนท้าย เนี่ยครับทุกคนตอนนี้เราขาดอีกแค่แบบชิ้นส่วนตรงแบบส่วนของขาลงไปเนาะ สำรวจให้เรียบร้อยครับทุกคน หลอนมึงหลอนแล้ว มึงหลอนแล้วมึงหลอนแล้วอันนี้มึงหลอนแล้วโอเคไม่น่าทำร้ายนะแต่เมื่อกี้มึงหลอนแล้ว เออแดกได้แล้วแดกแดกได้เถอะแดกได้เถอะ จิ้มแม่งเลยไอ้เหี้ย วันที่เจ็ด อีกสองวัน วันนี้ออกไปกูเจอคนนั่งแน่นอน โอ้ยไม่เจอเว้ย แต่ก็ไม่เจอชิ้นส่วนอีกอ๋อเจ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 อ โอเค ฉันหวังว่าเธอจะเข้มแข็งพอที่จะผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายนี้ไปได้ฉันเจอข้อมูลที่จะติดต่อของเธอในของของโบริและใช้ข้ออ้างว่าโบริป่วยเพื่อให้เธอมาที่นี่ คุณโกบุโบริทักกู หรือพวกเขาทั้งหมดจะเป็นเหยื่อของหมอคนนั้น แปลกๆว่ะทุกคน ทำไมเรื่องราวมันแปลกๆวะ คืออะไร สักยันต์เหรออุ้ยสักลงบนล่างเลยเหรอ ไอหมอที่นี่แม่งโรคจิต คืออะไรวะเนี่ย ทั้งหมดนี้เป็นแค่ความฝันเหรอไม่ใช่แค่โบริแม้กระทั่งคุณโกมุความวิตกกังวลของฉันพวกเขาอาจจะตกเป็นเหยื่อของพวกมันทั้งหมด โอ้ว้าวตอนนี้คือเรื่องราวเริ่มเปิด ระดับหนึ่งแล้วกูต้องทำยังไงกับมึง แดกเลยมึงไม่ต้องมานะแดกก่อนละ ตุ๊กตาหายไปหมดแล้วทุกอย่างจบลงแล้วเหรอ ตอนนี้เหมือน ทุกอย่างอาจจะกลับมาดีแล้วหรือเปล่า เราไปได้อีกครั้งหนึ่งว่ะทุกคน โอ้ โอ้ ว้าย
Where
ที่นี่
is this place?
คือที่ไหน พวกคุณมาอยู่ที่นี่ทำไม
Why are you all here? What is this?
นี่คืออะไร
Why are you doing this to me?
ทำไมถึงมาทำแบบนี้กับฉัน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
Untie me. Right now!
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
The pills you took were poison that slowly eats away at your brain.
ยาที่คุณกินคือยา พิษที่จะค่อยๆทำลายสมองของคุณ
Seeing you flail around lost in hallucinations was truly entertaining.
เห็นเธอวิ่ง ผ่านอยู่ในภาพหลอนมันสนุกจริง
<laughs>
The pain and despair we endured.
ๆความจริงที่เจ็บ ปวดทั้งสิ้น ที่พวกเราทน ตอนนี้
Now it will seep
มันจะซึมเข้าสู่ร่างกายของเธอ
into your flesh and bones.
You're no savior.
เธอไม่ใช่ผู้ช่วยชีวิต
Your greed made us what we are, and now
ความ โลภของเธอ ทำให้พวกเรากลายเป็นแบบนี้ และตอนนี้
we'll become your nightmare.
เราจะเป็นฝันร้ายของเธอ
Aren't you excited?
ตื่นเต้นไหม
Our masterpiece.
ผลงานชิ้นเอกของเรา อย่า Who at the door? You know who at the door? โซปีสองพัน เหตุการณ์นั้นมีอีกปีหนึ่งเหรอ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าผู้ก่อเหตุจะหายตัวไป ใช่ นายคิมถูกจำคุกตลอดชีวิต แต่อยู่ๆเขาก็ได้รับการปล่อยตัว และหลังจากนั้นเขาก็หายตัวไป ใช่ หลายๆคนตั้งข้อสงสัยว่านายคิมอาจจะมีการขายข้อมูลของคนไข้บางส่วนให้กับคนใหญ่คนโต เพื่อที่จะได้รับการปล่อยตัว และตอนนี้กลุ่มสิทธิมนุษยชนได้ออกมาตั้งข้อสงสัยอย่างรุนแรง ว่าการที่เขาหายตัวไปนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าครอบครัวเหยื่อบางคนเนี่ยได้ลักพาตัวเขาไป เรื่องนี้ทำให้หลายๆคนนั้นได้กลับไปขุดคุยอดีตของเขา อาชญากรรมมันโหดร้ายที่ทำในนามการทดลองมนุษย์ มันยากเหลือเกินที่จะเชื่อว่าจะมีมนุษย์คนหนึ่งทำกับเพื่อนร่วมโลกได้มากขนาดนั้น และแน่นอนว่าตอนนี้คดีก็ยังไม่คลี่คลาย และที่อยู่ของนายคิมนั้นก็ยังคงเป็นปริศนา เขาอยู่ที่ไหนกันแน่ จบการรายงานข่าวเคสไลน์ขอบคุณที่รับชมครับผม คุณคิดว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เดาว่าคงรอดไปได้ไม่นานหรอก จริงๆแล้วคนแบบนั้นน่ะแม่งสมควรถูกลงโทษอย่างโหดร้ายและทรมานเหมือนที่แม่งทำกับคนอื่นด้วยซ้ำฉันจะฉีกกระชากทรมานมันอย่างแสนสาหัสทำให้มันเจ็บปวดอย่างที่มันไม่เคยเจอมาก่อน หรือมากกว่านั้นด้วยความทรมานที่สุดนั่นคือสิ่งที่ฉันจะทำกับมัน
อ๋อ อ๋อทุกคนเนื้อเรื่องแม่ง โอ้ยเชี่ย ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง เอาแบบสั้นๆเข้าใจง่ายเลยนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครที่เราเป็นอยู่หรือว่าเล่นอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เหยื่อหรืออะไรเลยนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือไอ้หมอโรคจิตคนนั้นนั่นแหละที่น่าจะถูกทั้งสามคนหน้าประตูเนี่ยจับตัวมาเพื่อที่จะเอามาแก้แค้น แล้วก็หลอกเราให้เราเนี่ยกินยาไปเรื่อยกินยาไปเรื่อยเพื่อทำให้ประสาทเราเนี่ยมันหลอน จนพอไปถึงจุดหนึ่งที่ความแค้นนั้นมันปะทุและเขาเนี่ยทนกันไม่อยู่ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เราเนี่ยถูกนำไปทดลอง จนกลายเป็นสิ่งที่น่าสยดสยอง และอีกอย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่เราได้ฟังบทสนทนาก่อนหน้านี้ในของนักข่าวทั้งสองคน เราจะรู้ได้ว่าตัวเราเนี่ยเคยโดนจับไปแล้วครั้งหนึ่งแต่อยู่ๆเราก็หลุดออกมาจากคุกกันได้เฉยเลย ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเพราะอะไรทำไมเราถึงหลุดออกมาจากคุกได้ แต่เท่าที่เดาจากการฟังข่าวเนี่ยอาจจะเป็นทั้งสามคนนั้นเนี่ยอาจจะไม่พอใจหรืออาจจะอยากแก้แค้นเรามากๆจนทำให้ไปลักพาตัวเราออกมา และนี่ก็เป็นการสรุปสั้นๆ เข้าใจไม่ไม่รู้ง่ายไหมนะครับจากคนหน่วยหัวคันเองนะครับผมถ้าใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถไปสืบค้นกันต่อได้นะครับเพราะว่าผมสรุปมาให้ได้แค่นี้จริงๆเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย see you จุ๊บมั่ว